หวัดดีจ้าพี่น้องสุคนจ้า มื้อนี้ยายาสิพามาไอ้ยกปลาซิวเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> มายกปลาซิวจ้าพี่น้อง ไอ้วิธีการวิธีเนาะจ้าเนาะการหากินเนาะจ้าเนาะแบบบ้านเฮาล่ะจ้า คนอีสานบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะไปอยู่ไสกะ คือเก่าจ้าการหาอยากหากินจ้า ม่วนม่วนซืนคือเก่าจ้าพี่น้อง ไปอยู่ไสก็บ่ลืมบ้านเฮาจ้าพี่น้อง เบิ่งผู้มานำจ้า ใช่ล่ะ จ้า <laughs> นอนทาจ้า
Sono due sere che l'ho accesa perché ho detto.
อันนี้กับผู้หนึงจ้าพี่น้อง มานำกันสามคนจ้าพี่น้อง จ้ามาเบิ่งนำกันเด้อจ้า จ้าพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อจ้าย่าย่าเอาอันแนวตักจุ่มลงไปในน้ำจ้าพี่น้อง เป็นคือแนวตักปลาละพี่น้องจุ่มลงไปในน้ำเอาถิ่มไว้ประมาณ2-3 นาทีจ้าพี่น้อง อันเดียวได้ซุปนี่มันได้แล้วจ้าแต่ว่า ย่าย่าสิบ่เอาหลายหรอกจ้าพี่น้อง สิบ่เอาหลายเนาะจ้าเนาะมื้อนี้เนาะ เอาแต่พ่อกินจ้าพี่น้องโรยเทคฟอร์มี่ จ้าพี่น้องมาเบิ่งไปพร้อมๆกันจ้า
Sì.
See looking here จ้าพี่น้อง นี่จ้าแต่ว่าขันเฮาเบิ่งเลาะเบิ่งใกล้ๆก็มันก็ถืออยู่ได้อจ้าพี่น้อง อันนี้คือบาทหนึ่งจ้าพี่น้อง สิประมาณนี้จ้า จ้าให้เบิ่งใกล้ๆจ้า จ้าพี่น้อง เขาบ่มีแนวตักจ้าเอาแนวใส่เอาขันใส่น้ำให้หมา <laughs> เอาขันใส่น้ำให้ลูกชายจ้า เอาใส่หัวอาหารลงไปเนาะจ้าเนาะ เป็นเหยี่ยปลาล่ะจ้า เหยี่ยปลาน้อยเนาะจ้าเนาะเหยี่ยปลาซิวเขาเก่าลงจุ่มไว้แบบนี้ล่ะจ้าพี่น้อง จ้าเขาเก่าลงจุ่มไว้แบบ แต่ว่ามื้อนี้ย่าย่าสิบ่เอาหลายดอกจ้าพี่น้อง เอาไปจักหมก จักหมกสองหมกนี่ล่ะจ้า แต่ว่ากะแดดดิโอ้ยมาเอาไป เฮ็ดสมปลาน้อยก็ได้จ้าไปเฮ็ดปลาซิวแห้งก็ได้จ้าพี่น้อง
Ciao, Sonia.
ตากแดดเช้า จ้าพี่น้องยายาสิยกขึ้นเบิงว่ามันสิถือบ่เนาะจ้าเนาะกะโดนโดนพอสมควรจ้าพี่น้อง กะซ้ำเฮาเว้ากันนี่ล่ะจ้า <laughs> ประมาณ2-3 นาทีนี่ล่ะจ้าบางที่อาจสิบ่ฮอดจ้าพี่น้อง โอ้โน ลูกกิ่งลูกกิ่งพี่ จ้าพี่น้องมาเบิ่งจ้า บาทนี้บ่ค่อยถือปานใดจ้าพี่น้องเพราะว่าเฮา กะเอาลงไว้บ่โดนเนาะจ้าเนาะ ประมาณนี้ล่ะจ้าแต่มันก็ถือกอยู่ที่จ้า ใครก็สวนอยู่บ้านเฮาอยู่จ้าอันเลี้ยงเลี้ยงนี่บ่แม่นหยังได้จ้าเป็นหัวอาหารเป็นข้าวโพดเป็นข้าวโพดเป็นห้ำเป็นหยังนั่นแหม่จ้า จ้า แนวหัวอาหารป่าบางเขาเจ้าเนาะจ้าเนาะ จ้าซ้ำนี่ก่อนเนาะจ้าเนาะไปฮอดบ้านเดี๋ยวยาย่าเสียวให้เบิ่งจ้าว่าได้ซ้ำใดเนาะจ้าเนาะ เฮามาหาป่ามื้อนี้จ้า จ้านี่จ้าพี่น้องป่าซุ่มเฮาไปได้มาจ้า ซุ่มเฮาได้มาแล้วจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง ตัวเขาเจ้างามงามเลยจ้า จ้า ไอ้ว่าบ่เอาเพิ่นมาหลายจ้าสิอันเอามาจักหมกว่าซั่นว่า บัดนี้ก็เลย มันหลายเฮาก็สิตากแดดนำเนาะจ้า ตากแดดนำหมกนำจ้าพี่น้อง ขอบคุณค่ะพี่น้องที่รับชมจ้าหวัดดีจ้า